โอเคว่าไงทุกคนวันนี้เรามาเล่นปืนหลอนซ่อนทางกันแบบเวอร์ชั่นเวอร์ชันอะไร มังกรช่วยพูดหน่อยดู
เวอร์ชัน Roblox เวอร์ชันปั๊มน้ำมันครับ
ปะปะปะหนึ่งรีบเข้านะคนอื่นเขารออยู่หนึ่งสองสามรีบรีบเร็ว
ไม่โตครับ
เร็ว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 กำกาเร็วเร็ว
ครับชิวๆไม่อะไรมาก
ไม่มีตัวตน โอเคค่ะวันนี้เรามาเล่นกันนะคะฟู มาแล้วนะคะมาดูกันโยกโยกกรรมกรช่วยบอกความรู้สึกของพวกคุณหน่อย
ครับเนี่ยเออ กดคิวเพื่อ
เฮ้ยขับไม่สนอะไรเลยเหรอ เฮ้ยคนละเรื่องเอ้าขับว่าว่าไงโยก
ก็โอนจาก
ว่าไงโยก ว่าไง
อะไรนะคะผมไม่
พอเถอะไม่ไหวละ
หาอยู่ เราต้องเลี้ยวไปทางไหนเออเออเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไปทางซ้าย
ทางทางนู้นทางนู้นทางนู้น ยกซ้ายอ่ะยกซ้ายยกขวา ไปไป
ซ้ายซ้ายเลี้ยวไปซ้าย
ยกซ้าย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  ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ค่อยๆเลี้ยวนะคะ ตกหูนี่แบบแย่เลยนะคะ
โอ้ลำแสงฆาตกาโอเคมาดูกัน โยกโยกว่าไงโยก
ค่ะแยกออกไปนะคะต้องขับเส้นทาง
อ่ะอืมศาลาไม่มีอะไรไม่มีอะไร โยกดูข้างนอกเดี๋ยวพ่อซูมดูเอา
อะไร
ศาลาศาลาไม่มีอะไร
ก็คือ
ไหนว่ากระสือกระสือไหน
โรแป๊บเลยค่ะ
ไหนว่ากระสือ
เลี้ยวขวา
อยากเห็นอยากเห็นอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ นี่มังกรขับช้าๆหน่อยดิคลิปมันจะไวไปนะ
เลี้ยวขวานะค่อยๆขับเดี๋ยวตกนะครับ
ศาลเจ้าม้าลายปะไม่ไม่รู้อะ ทางไหนวะเสียงเสียงดูเสียงดูเสียงดูเสียงดวง
ขับค่อยๆขับ
ลำแสง
ด้วยเลย
โอ้รอดอยู่รอดอยู่เมื่อกี้ตัวอะไรหรอ มา
โอเคไปจับไปจับ
ไปไป
ระวังด้วยเผื่อมันจะมี
แม่เขาเห็นอะไรง่ายนะแม่คุณแม่ แม่คุณแม่หนูเห็น ไม่มีอะไรนะ
ติดติดครับติด
เสียงนี้เฉ
ไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียว ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
อาจจะเสร็จไวกว่า
ไปจ้ะ
ลมเงียบงันไม่มีใคร
ว่าไง
แค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก
ใครวะ
อาจารย์แดงอาจารย์
คนรู้เลย
เสียงเงียบเหนือทุกอย่างความที่ลึกล้ำ
ชนแล้วชนเลยชนลิงเลย ลุงไหวไหมลุง
แสงไฟถนนนั้นเริ่มหายไป
ลุงให้ผมไปได้ไหมลุงลุงไปได้ไหม
เส้นทางนี้ ไปสู่ที่ไหน
เออก็เขาบอกไม่ไม่เป็นไรหรอกหนูหนูเคยเจอ
ว่าในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่พักใจ เส้นทางที่ไม่มีวัน
ไปไหน
เฮ้ยช่างพ่อมันไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอวะ
สิ้นสุด ข้างทางเงียบเย็นเย็นเยือก ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก
ติดแล้ว
เหมือนเงาเริ่มเคลื่อนที่ต่างแต่มองไม่เห็น
เออ
เออ
เป็นอะไร
อ่ะเออผิดปกติผิดปกติ
ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า แต่มองไม่เห็น
ชิดขวา
เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก
จะเสร็จแล้วที่คิด
เสียงเงียบเหลือทุกอย่างในความที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนนั้นเริ่มหายไปเส้นทางนี้
ปกติ หรือไม่ปกติวะ
ไปสู่ที่ไหน ว่าในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้
ไม่มีไม่มีลิงกอริลลาไม่มีลิงกอริลลา
อยากหยุดแต่ไม่มีที่พักใจ เส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ปกตินะปกติ
ขับต่อไป
โอ้ ไป
ขับต่อไป
โอ้
เส้นทางนี้ไม่มีจุดหมายแค่ฉันทางยังไม่มีจุดจบ
ไปมา
ลงในฝันที่ไม่เคยจางไป
ไม่เห็นมีอะไร ดูดีๆคราวเนี้ย อาจจะเสร็จไวกว่าที่คิดนะ
ไม่ได้เลย นิดเดียวเองนะ
มีลิงกอริลลาปะมีมีลิงกอริลลา
มีอะไร
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงา
ปะ ขับยาวเลยเหรอ
ยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน เงาเงียบงันไม่มีใครแค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก
แน่ใจนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็มีตัวอะไรแวบๆอยู่อะ
ถ้าไม่เชื่อเรา
เสียง
โอ้
มีความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนนั้นเริ่มหายไปเส้นทางนี้ ไปสู่ที่ไหน ว่าในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่พักใจ จากนั้นที่ไม่มีวันสิ้นสุด
นี่ตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ปะใช่ตอนนี้ปะ
ผ่านทางเงียบเย็นเยือก
ไปด้วย
ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก
รู้ว่า
เหมือนเงาดำเคลื่อนที่ต่างแต่มองไม่เห็น
พัน
เป็นอะไร
ไป
ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า แต่มองไม่เห็นทางที่ไป
ทางไหนดีวะ
เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก
ไม่เอาไม่โอกาสสุดท้ายแล้วนะโย
เสียงเงียบเหนือทุกอย่างความมืดที่ลึกล้ำ ตื่นเช้าขึ้นมา ฟ้าก็สดใส
มันเปลี่ยนด้วย
แดดส่องลงมารู้สึกดีเสียงนกร้องเพลงและทำนองขับค้รานเริ่มวันใหม่
โอ โคตรสดใสอะ ไปะปะปะขับไป
ดีด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง ทำ สดใส ใจฉันเต็มไปด้วยฝันความสุขที่ได้เจอวันใหม่
นี่ขับรถช้าๆหน่อยได้ไหมอยากฟังเพลงอยากฟังเพลงยาวๆขับรถช้าๆหน่อยอยากฟังเพลงยาว
เดินก้าวไปด้วยความหวังที่เต็มใจ
ๆอุ้ย
นี่จะเป็นวัน
ไม่โยเกียร์จ้า
ที่ดีของเรา ลมพัดเป่ากลิ่นไม้ลอยมา ใจ
ระวังตกถนนระวังตกถนน
ลอย ฟ้าใส เสียงหัวเราะพาหัวไป
เดี๋ยวเขากล่าวขอขับ
เริ่มวันใหม่ ด้วยความสุขล้นใจ ทน สดใส ใจฉันเต็มไปด้วยฝันความสุขที่ได้เจอวันใหม่เดินก้าวไปด้วยความหวังที่เต็มใจ นี่จะเป็นวันที่ดีของเรา ทน สายลมพัดเป่ากลิ่นดอกไม้ลอย